สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ พบกับผมรังสรรค์ ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ผมเชื่อว่าหลายคนคงรอมานานเนาะ นะครับ กับคลิปที่จะมาสอนนะครับ ใช้เกียร์ที่อยู่ในเจ้า SINOTRUK คันนี้นะครับ เรียกว่าเกียร์อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ เป็นเกียร์อีตันหรือเกียร์ฟูลเลอร์หรืออะไรก็ไม่รู้อะแต่มันมี 10 เกียร์นะครับ 12 เกียร์รวมเกียร์ถอยด้วยนะฮะ หลายคนก็คงจะงงว่าทำไมถึงเป็น 12 เกียร์รวมเกียร์ถอยนะครับ เพราะว่าเกียร์ถอยมันมีทั้งถอย low ถอย high นะครับ ก็เลยนับเป็น 2 เกียร์นะฮะ ก็ทดกันไปทดกันมาแล้วมันเป็น รวมกันนะครับ เดินหน้า 10 เกียร์ถอยหลัง 2 เกียร์นะครับ ก็เป็น 12 เกียร์นะครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะลองมาเข้าให้ดูคร่าวๆนะครับ ลองมาเข้าให้ดูคร่าวๆ ลองวิ่งให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคนมีพื้นฐานอยู่แล้ว ดูแว็บเดียวก็เข้าใจเลยนะครับ ไม่น่ายากนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ครับก็นี่นะครับเกียร์ ที่อยู่ในSINOTRUK คันที่ผมขับนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกเกียร์อะไรเกียร์อีตันหรือเปล่านะ เพราะว่า มันมี 10 เกียร์ นะครับ ก็ดูก่อนเลยนะครับ ชุดแรกนี้จะเป็น1นะครับ แล้วก็2 3นะครับ 4 5นะครับ แล้วก็ ดีดนะครับ นี่ตัวดีดอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ดีดขึ้นแล้วนะครับ ตัวดีดจะมี บอกอยู่ว่า high ข้างล่างเป็น low นะครับ พอดีดเสร็จปุ๊บ ก็เข้า1ใหม่นะครับ มันก็จะกลายเป็น6เนี่ยนะครับ เป็นชั้น2เนี่ย เข้า1ใหม่ก็จะกลายเป็น6นะครับ เข้า2อีกรอบหนึ่งก็จะเป็น7เข้า3เป็น8เข้า4เป็น9เข้า5เป็น10นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนเกียร์ถอย ถอยก็ถอยได้สองระบบเหมือนกัน ถอย low กับถอย high นะครับ กดลงแล้วเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ นี่นะครับ ก็ อันนี้เป็น2ไอ้เกียร์ถอยธรรมดานะครับ ถอย low นะครับ แต่ถ้า จะถอย high นะครับ ก็ปุ๊บ ดีดขึ้นแล้วก็ เข้าอีกรอบหนึ่งก็เป็นถอย high แล้วครับ ถอยเร็วนะครับ นี่เกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่างก็ตำแหน่งตัวดีดจะอยู่ที่ low นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เกียร์ว่าง เดี๋ยวจะลองขับให้ดูแต่ คันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเข้าเกียร์ยากนิดนึงเกียร์มันแข็งนะครับ อาจจะภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าแล้วพวงมาลัยมันค่อนข้างที่จะหมุนยากด้วยนะครับก็อาจจะมีปัดมีเหวี่ยงกันนิดนึง นะเดี๋ยว จะลองเข้าให้ดูนะครับวิ่งให้ดูเริ่มจากเกียร์หนึ่งเลยก็ได้นะครับค่อยๆไป เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ ปึ๊บ ดันแรงๆเลยเพราะว่าดันเบามันไม่เข้านะครับ ไปเลยค่อยๆคาน นี่เกียร์หนึ่งนะครับ1 โล ครับ เกียร์สอง ปล่อยมาตรงนี้นิดนึงปึ๊บ นี่เกียร์สอง เกียร์สามก็ดันขึ้นตรงๆ นะครับ เกียร์สี่ ผลักไปซ้ายสุด กดลงนะครับ นี่ครับเกียร์สี่ เกียร์ห้าก็ ปึ๊บนี่ ห้า นะครับ พอจะขึ้นเป็นเกียร์ พอจะขึ้นเป็นเกียร์ high นะครับเกียร์กระต่าย ก็ ปึ๊บ ดีดนะครับ ดีดเสร็จเข้าหนึ่งใหม่ นี่ ก็จะเป็น เกียร์หกนะครับเป็น high นะครับ ตอนนี้เกียร์หกนะครับ มาเข้าสองใหม่ก็จะเป็นเจ็ด นะครับก็ไล่ตามไปเลยไล่ตามเกียร์ไปเลยเพราะเราดีดแล้วนะครับก็ไล่เกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้เกียร์8แล้วนะครับ เกียร์8ไล่เกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> จะงงกันนิดนึงเพราะว่าเกียร์ตัวนี้มันเป็นไล่ออกนะครับ ถามว่าไล่ออกมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมเลี้ยวรถก่อน ถามว่าไล่ออกเป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายนะฮะ เลี้ยวเข้ามาอย่างเงี้ยทางคุกคาคุกคาแบบเนี้ย เราก็ดีดมาเลยโลปุ๊บกลับมาโลแล้วก็คำนวณความเร็วเราว่าเราควรจะเข้าเกียร์อะไรดีนะครับ ผมซัดเกียร์5เลยนี่เกียร์5ไปค่อยๆคานไป นะครับ เพราะ ช่วงโลเนี่ยก็รอบมันจะช้าอยู่แล้ว นะครับ ที่ผมบอกว่าเกียร์มันไล่ออกก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับจอดรถเดี๋ยวผมอธิบายใหม่ มาต่อนะครับที่ผมบอกว่าเกียร์มัน จะแตกต่างจากเกียร์ทั่วไปนะครับก็คือ เกียร์มันจะไล่ออกนะครับปกติเราเข้าเกียร์นะส่วนมากนะครับ เกียร์หนึ่งจะผลักมาอย่างนี้แล้วก็ลงล่างอย่างนี้2 3 4 5 6อะไรประมาณเนี้ย ปกติเกียร์มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่เกียร์ตัวนี้มันไล่ออกนะครับ คำว่าไล่ออกกับไล่เข้าเนี่ยไล่ออกก็คือไล่ออกฮะไล่ออกออกจากตัวส่วนไล่เข้าก็คือไล่เข้าตัวนะครับเหมือนเกียร์ ZS ที่ผมเคยรีวิวไปมันจะไล่เข้าตัวนะครับมันจะไล่เข้าตัว แล้วก็เกียร์อีตัน ที่ผมเคยรีวิวไปรอบนั้นก็คือไล่เข้าตัวเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เกียร์มันไล่ออกนะฮะ ก็คือ หนึ่งเริ่มจากฝั่งนี้นะครับ2 3 4 5 6ไล่ไปนู่นนะครับ คือหมายถึงเมื่อกี้มันสุดแค่5คืออยู่ตรงนี้แค่5นะครับไล่สุดแค่5 6ก็มาเริ่มใหม่1 6 7 8 9 10นะครับ มันไล่ออกไปนู่นนะฮะ ซึ่ง มันเป็นแบบนี้เราจะงงตอนเราเชนเกียร์นะครับงงยังไงเพราะว่าความเคยชินของเราคือเราเคยขับแต่ไล่เข้า นะครับ เราไม่ค่อยได้ขับไล่ออก ทีนี้พอมาขับไล่ออกแล้วเนี่ยเวลาเชนเกียร์ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เชนเกียร์นะครับมันจะกลายเป็นเพิ่มเกียร์เข้าไปนะครับ ก็คันนี้ตอนผมมาขับแรกๆผมงงมากนะครับงงแบบงงสุดๆเลยอะนะ ไม่รู้อะไล่เข้าไล่ออกไล่อะไรยังไงไม่รู้อะ <laughs> ก็กว่าจะชินมือกว่าจะเข้ามือได้ก็โอ้โหเล่นเอาเหนื่อยนะครับเกียร์ก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากนะฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการ สอนนะครับการเข้าเกียร์SINOTRUK คันนี้นะครับซึ่ง ก็อย่างที่บอกผมเชื่อว่าหลายคนถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้ว ไม่น่ายากนะครับ ง่ายๆนะครับยิ่งถ้ารถดูแลดีๆแล้วเนี่ยการเข้าเกียร์เข้าอะไร save เกียร์แน่นๆมันง่ายนะครับแต่คันนี้ มันยากแล้วนะครับ save เกียร์มันหลวมหมดแล้วเนาะนะ ก็ จบกันไปนะครับสำหรับการสอนการเข้าเกียร์นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเจอผมกับเจ้า SINOTRUK บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าการทำคลิปนะครับอยู่หน้างานรู้สึกว่าจะเริ่มมีปัญหานะครับผมก็ขอเบรกไว้ก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ถ่ายเจ้า SINOTRUK ลงไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมก็ว่างนะครับก็เลยมาถ่ายให้ชมกันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รังสรรค์ ออนทัวร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขออนุญาต พักผ่อนก่อน หลับสักตื่นก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ